คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะวายเบเนโตนะผีของเรานะทำไมจะต้องเล่นนะผีดูข้อมูลล่าสุดนะผีมาดิ โอ้โห เต็มกระดานเลย แตกนอก bet 20 สวยๆนะ เอาเป็นว่าข้อมูลเช้านี้ได้มาคืนนะผีนะ เอาไม่เสียเวลาดีกว่าในกลุ่มอาจจะมีลักษณะประมาณเนี่ยพูดคุยกันนะ ได้เกมอะไรเกมไหนกำลังมาก็จัดตามเพื่อนสมาชิกได้นะ ถ้ายังไม่มีกลุ่มก็ลุงจะทิ้งลิงก์ทางเข้าไว้ให้คอมเมนต์แรกนะ มาสนใจก็เข้ากลุ่มไปได้เลยนะ ขอรับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะ นะผีนะผีทุน 3,000 ลุงขอที่ bet 10 สัก 80 หมุนเอาหยาบหยาบไปก่อนเปิดเทอร์โบไป ขอหยาบหยาบเปิดเทอร์โบไวๆกันแล้วเดี๋ยวค่อยมา ครบ 80 หมุนแล้วค่อยมามีสติเล่นกัน slow slow ช้าๆนะ บับเข้าไป บับเข้าไปปะโป เกมนี้มันสนุกนะเวลามัน combo ต่อเนื่องกันแม่งอย่างมัน คูณ2คูณ3ไหลมาวายโอ้โหดอกนี้72ไหลอยู่เอาแล้วมึงแม่ น่าจะมาแถวหนึ่งให้สักหน่อยนะกำลังมาเชียว เดากันดีกว่าว่า80หมุนจะติดเข้าฟรีสักรอบไหมลุงว่าไม่มี เดาล่วงหน้าได้เลยนะเพราะไม่อยากให้มาด้วยนะช่วงต้นแบบนี้นะ ไปมาช่วงท้ายๆเหอะไม่ต้องรีบมาก็ได้ bet 10 bet เริ่มต้นเองเดี๋ยวไปค่อยมาตอน bet สัก bet 30อะไรประมาณนี้นะ จะขอเล่นแบบไล่ bet ไปนะ36หมุนสุดท้าย ยังเบาอยู่2 scatter 2 scatter โอ้โหมาแล้วแม่งเอ้ยเข้าจนได้ดีไม่ติดมา4ตัวนะไม่นั้นได้15หมุนมั้ง อ่ะไปลุ้นกันลูก11หมุน12หมุนหมุนที่1แม่ไม่โบ๊ะนะเอาตัวคูณมาก่อนไว้แถว3เอไปต่อคูณ3แม่นะ10ไม่ลงมานะแถว1อีก9หมุนตัวคูณขยับก่อนตัวคูณขยับสิ นิ่ง ไว้แถว3เจไปต่อไว้แถว3โบไว้แถว2โบไว้แถว3โบ ไว้แถว3โบเข้าไปไว้แถว3โปะเข้าไปไม่มีไว้ชิบหายแล้วยังติดอยู่คูณ11ไหลมาลูก55บาทอู้ 496 บาทเอาดิ แบบนี้กำไรมาไวก็เล่นง่ายละดี ไปต่อเลยยาวๆยาวๆวันนี้ดวงมาแล้วตามสมาชิกกันตามเพื่อนในกลุ่มกันเว้ย แจ้งมาใช่ไหมจ่ายกูก็ต้องจ่ายอีก7หมุนลูกกับคูณ12โบ๊ะไหมโบ๊ะไหม ยังไม่โบ๊ะ5หมุน อย่านิ่งดิกำลังมันเชียวโอ้โหนิ่งอีกชิบหาย พอเริ่มจ่ายกำลังมันนั่งนิ่งเฉยไว้แถว3แน่กีตาร์ลงมาเป็นตับเลย1หมุน เพิ่งจะ520เองอยากได้สัก 1,000 หมุนสุดท้าย แม่นะ ยังดีนะได้มา520 บาทถือว่าเป็นสตาร์ทสวยเว้ยกับ80หมุนนะครับมันเป็น bet 10ไงมันก็ไหลไหวชิบหายเลยแป๊บเดียวครบแล้วนะ ยังดีกำไรโผล่มาหน่อยหนึ่งตอนนี้ไว้แถว3อันไหลมา แม่ไม่ต่อเนื่องนะอีกสักรอบก็ได้นะถ้าน้าผีจะเข้าฟรีไวแบบนี้นะ มาไว้แถว3ไม่ต่อเนื่องไม่ไหล อยู่ดีๆก็นิ่งเฉยนะจากที่เมื่อกี้จ่ายดีๆอยู่เนี่ย ปกติของ PG โอ้โหเต็มกระดานไม่มีวายสักตัวหนึ่งจิตใจมาหูตรงนี้สวย30แม่งน้ำส้มผลไม้อร่อยจี๊ด วายแถวซับไม่ติดตัวคิวมาหน่อยวะ10มาไว้แถว2เคไปโอ้โห84ไหลมานี่ความมันอยู่ตรงนี้แหละเกมนะผีอ่ะ ไอ้มันบบอุ้ย scatter 2ตัวแล้วมาอีกไหมมาอีกไหมไว้แถว3แม่ไม่ลงมาสักหน่อยนะจะได้ไปลุ้นข้างในกันต่อนะข้างในก็เสียวได้นะเว้ย ไว้ scatter 2ตัวโอ้โหเกือบได้เสียว เกือบได้เสียวกลับมาอยู่เท่าเดิมเลยโผล่กำไรมาอีก87 บาทอ่ะไล่ bet ไปกันต่อที่ bet 20นะรอบนี้ขอ50หมุนแบบช้าๆ slow motion มั่งนะ50หมุนเดี๋ยวค่อยเปิดเทอร์โบกันอีกตอนนี้ขอไปแบบเอื่อยๆมั่ง หลังจากที่เปิดเทอร์โบเร่ง speed มาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ลองปิดเทอร์โบดูมั่ง มากันต่อไว้แถว2มันเกินไป1กับ3ไม่มี10มาเห็นเห็น เอมาเห็นเห็นนับผีมาชุดนี้330โอ้โหไม่ติดมาอีกสักชุดวะ แอบมันไว้มันจ่ายเช้านี้นะ 38หมุน10มาต่อไว้แถว2พอมีไว้แถว2ก็ไม่ได้คำนวณนี่รู้สึกแย่ทุกทีเลยนะเสียดายไง วายอุตส่าห์ลงแถว2แล้วดันไม่มาคำนวณ ตอนนี้เริ่มจะไล่กลับมาที่ทุนอีกแล้ว โอ้กำไรมาได้แป๊บหนึ่งเองคิวไปต่อลูก เจไปต่อไว้แถว2ไม่เห็นตัวเชื่อมกันเลยอ่ะ มากันต่อ scatter เพิ่งลงมา1ตัวเดี๋ยวมาลองดูว่าจะมี slow ลุ้นเข้า scatter กันไหมนะ มากันต่อ Y24 ไหลมาต่อ Y23 โบะเข้าไป111 Q ลงหนึ่งมาดิไม่ติด Q อู้ถ้า Q นี่เต็มกระดานเลยนะนั่น26หมุน ก็ยังอยู่ที่ทุนกันอีกมันขยันเท่าทุนไว้วันนี้ โอ้โหคำนวณหายชิบหายมากันต่อ Y23 นับผีมาด้วย62 K มาหน่อยไม่มา K ที่ Q มากันต่อ J Q โบะเข้าไปสวย ไม่ไหลนะไม่ไหลนะ187ชุดนี้ ยังโผล่มาทีละนิดละหน่อยอีก21หมุน20หมุน เจมาเบาวิวแม่นะผีไม่ลงมาอีกสักรอบ ของที่สมาชิกในกลุ่มได้นะวันนี้ที่แจ้งมาเมื่อตะกี้นับผีเกือบเต็มกระดานเลยนะ ลองดูของเราว่าน้าผีจะมาให้ด้วยเปล่านะ14หมุนยังโอ้โหยังอยู่กำไรอยู่100 กว่าบาทเว้ยเล่นแบบนี้เล่นตั้งนานนะยังไม่ต่ำกว่าทุนนะพอทักปุ๊บแม่งแดกกูเลยเว้ย ไม่น่าทักมันเลยนะไม่มีคำนวณเลยตอนนี้35หมุนนั่นไงล่ะ มาถึงทุนอีกแล้วแม่จากที่ <laughs> มีกำไรนิดๆหน่อยๆอยู่ตอนนี้ตามทุนตอนนี้ตามทุน เดี๋ยวมาดู bet 30กันลุงว่านะอุ้ยขอเล่น bet 40เลยดีกว่าสัก50หมุนเดี๋ยวขอกระโดดไปที่ bet 40 50หมุนนะไปกันเรื่อยๆนะ ไปกันเรื่อยๆได้ก็เอาไม่ได้ก็ รอ lucky time รอบเช้าเลยจะถึงอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งก็ lucky time มาแล้วนะ bet 40ไปเลยลูก50หมุน ระหว่างรอ lucky time เราไม่ต้องเปิดเทอร์โบก็ได้จะได้ปั่นกันยาวๆไม่เบื่อเกินเดี๋ยวมันว่างเหงา พอเหงาแล้วว่างแล้วหาเรื่องเติมตังเข้ามาอีกเดี๋ยว bet 40ช่วยมีอะไรแบบฮือฮาสักหน่อยเว้ย อุ้ยเงียบสนิท10มาคูณ2ไหลมาคูณ3คิวมาคูณ4ไว้แถว2มาไว้แถว3มาหูยดอกนี้ 1,200เอาเว้ย <coughs> มันต้องแบบนี้เนี่ยเบ็ด40มีอะไรให้ตื่นเต้นมั่ง โอ้ว่า <coughs> กำไร เหมือนเอากำไรมาปั่นนะตอนนี้ แล้วก็ลุ้นว่าจะได้เพิ่มหรือว่าได้ทุนออกไปนะเอากำไรมาปั่นนะ แม่วายไปอยู่แถว4ก็ไกลเกิน scatter เกือบได้2ตัว35หมุนขยับหน่อยเว้ยอย่านิ่ง ลุ้นครั้งแรกตั้งแต่เปิดปิดเทอร์โบบับไม่ติดอย่างน้อยๆกูได้เห็นการลุ้นนะเว้ย J มา scatter 1ตัว A มา Y แถว2 10ไปสวย36 K ไปโอ้โหดอกนี้576ไหลอีกไหมแม่ไม่ไหลนะ640กำไรกู 1,200 อะตอนนี้ยังขยับต่อไม่หยุดหรอกกำลังมัน หยุดได้ไง29หมุน ขอขึ้นกำไรไป 1,000 อีกได้ไหมกำลังสวยเลยเมื่อตะกี้กำไร 1,200 อ่ะ24หมุนมากันต่อโอ้โหไม่มีวายสักตัว ไอชิบหายคำนวณครึ่งกระดานวายไม่ติด10ไป ไม่ติดนะ22หมุนก็800อ่ะเอ้ยก็800ยังไงก็มีทุนออกไปแน่นอนอ่ะแต่จะมีกำไรเยอะน้อยอยู่ที่20หมุนเนี่ยวะ ลุ้น3แถวกูว่าติดโอ้โหต่อหน้าต่อตาไปแล้วต่อหน้าต่อตาไปแล้ว ต่อหน้าต่อตาไปได้โอ้โหแถวสุดท้ายอีกไม่ติดแล้ววะ สักหน่อยดิแม่ไม่ได้นะโอ้โห ลุ้นแบบลุ้น3แถวเลยอ่ะนะผีมา1กับ2นี่คิดว่าติดแล้วนะ12หมุนสุดท้ายวายแถว2กีตาร์ทำไมไม่ลงมาสักตัวนึงอีกวะ10หมุน กำไรกูสูงสุดไปถึง 1,200 ตอนนี้เหลือ200 7หมุนสุดท้ายโผล่กำไรอีกได้ไหมหน้าผีมาไว้แถว3 10ไปต่อ48ยังไม่ไหลนะอีก7หมุนลูก ได้ทุนกลับก็จริงแต่กำไรนะโอ้โหลบภาพ 1,200 บาทกำไรก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คิดว่าจะได้เพิ่มนะ อันนี้คือสล็อตของแท้นะอยู่ที่เราจะหยุดไม่หยุดนะสรุปสุดท้ายไม่หยุดไปต่อแล้วเป็นไงล่ะเป็นแบบที่เห็นเลยนะ มา 3,045 บาทลุงขอเล่นเบ็ด40 30หมุน 1,200 นะเต็มที่อ่ะถ้าไม่จ่ายเลยลุงน่าจะเสียประมาณ 1,000 แต่ขอลองวัดดวงแรกดูนะอันนี้คือพอนะท่องปลอบใจตัวเองเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เราไปเล่นลัคกี้ไทม์กันนะขอเล่นเบ็ด40 30หมุนนะเปิดเทอร์โบ 1,200 บาทดูซิว่าจะเหลือเท่าไหร่3 2 1ไปกันเลยลูก โปะ มาหน่อยสักก้อนเว้ยเสียดาย 1,200 เสียดาย 1,200 1,200 ที่ได้มาตะกี้มากัน156อุ้ยเต็มกระดานใจเบาหวิวชิบหาย มายังไม่ไหล21หมุนมากันหน่อยนะพี่อุ้ย2กับ3สวย148มาไวมันก็อุ้ยเต็มกระดานเต็มกระดานโอ้โห กำไรกลับมาอีกรอบหนึ่งกำไรกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่แหละมันต้องเสี่ยงเว้ยถ้าไม่เสี่ยงจะรู้ได้ไงว่ามันจะจ่ายนะ 1,294 นะโอ้โหวาย2 3 4อย่างโหดพี่บอกเลย ไปกันต่อดูสิจะได้เพิ่มอีกไหมวาย2 3อื้อลุ้นเข้าฟรีอีกแม่นะไม่ติดนะ มาวายแถว3มากันต่อตัว A มาหนึ่งดิไม่ติดนะ หากันต่ออาจจะได้เพิ่มหรือว่าลดลงมาแต่ยังไงเราก็มีกำไรแน่นอน10หมุนสุดท้าย400มาอีกไหมวายแถว2ไม่ไหล หากันหากันดูว่าจะมีโผล่อีกไหมโอ้โห3หมุนแม่งกำไรจาก1,000 กว่าบาทลงมาเหลือกำไร525 บาทเดี๋ยวเอากำไร525 บาทนี้ไปเฝ้าลักกี้ไทม์รอบแรกดีกว่านะขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงเกินไปนะไม่เอาดีกว่าขอ save กำไรกับ save ทุนไว้เท่านี้นะ ใครถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเอื้อมมือไปกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อยนะมาเดี๋ยวไปเจอกับลักกี้ไทม์รอบต่อไปนะอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์คอมเมนต์แรกไปละบ๊ายบาย